เห็นเครื่องจักรที่ทำเหมืองแร่คันเล็กนิดเดียว
ทาสามสองร้อยยี่สิบ โคตรไกล
ตามล่าทุกวันครับน้ำเงี้ยวถ้ามาเหนือ ที่กาดกองต้าลำปางนะครับ วัดพระใหญ่ไดบุสึณไทยแลนด์ ทริปนี้เรามาลงเครื่องที่เชียงใหม่นะครับ จะพาไปกินข้าวซอยร้านอร่อย ก่อนแวะไปออกรอบที่แม่เมาะตอนบ่ายครับ
แล้ว
บรรยากาศภายในร้านก็จะมีเชฟคอยรังสรรค์เมนูอร่อยๆให้เราได้ทานนะครับ อย่างเมนูเนื้อจะมีการ burn ไฟบนกระทะก่อน ว้าว แบบนี้เลยครับ น่าทานมาก เป็นข้าวซอยที่ดูไม่ธรรมดาอีกต่อไปนะครับ วันนี้เราสั่งเป็นข้าวซอยแห้ง lobster นะครับ กินกุ้งเผาเต้าหู้เลยครับ
ขอบคุณครับ
หลังจาก burn ไฟเสร็จแล้วก็ราดเครื่องแกงข้าวซอยหอมๆลงไปแบบนี้ครับ น่ากินมาก ข้าวซอย ข้าวซอยแห้ง อืมเต็มเต็ม ล็อบสเตอร์ข้าวซอยแห้ง เป็นไงรสชาติ
ชาติ
หลังจากทานข้าวซอยตอนเช้าเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็ได้เดินทางมาถึงแล้วโรงไฟฟ้าแม่เมาะ วันนี้เราจะออกรอบกันที่นี่นะครับ พอถึงสนามกอล์ฟแม่เมาะเราก็จะเห็นสัญลักษณ์ของแม่เมาะที่นี่ก็คือ เจ้าเครื่องจักรใหญ่ตัวนี้นะครับ ฉายาของมันคือเจ้าทีเร็กซ์แห่งแม่เมาะ เอาไว้ใช้ในการทำเหมืองแร่ลิกไนต์ ขนาดของมันจะใหญ่มากกว่ารถแบ็คโฮที่เราเคยเห็นจากตามท้องถนนมากเลยทีเดียว
อันนี้เป็นพาสามหลุม signature นะครับ จะเห็นเหมืองอยู่ข้างล่าง เห็นรถแบคโฮคันเล็กๆอยู่ไกลๆนู่น โอ้โห ตีจากตรงนี้ แล้วก็จะเอาลงทุ่งแดงตรงนั้น โอ้สวยมากสวยมาก
ถ้ามองลงไปข้างล่างจากตำแหน่งแฟร์เวย์ตรงนี้นะครับ จะเห็นรถ เครื่องจักรแมคโคร หกล้อต่างๆ เหลือคันเล็กนิดเดียวเองครับ สวยงามมาก
เบอร์ดี้ไปแล้ว เบอร์ดี้แล้ว เบอร์ดี้แล้ว โอ้โห
เอ้ยก็อยู่นี่ก็ไม่มีใครบอกอะ
ดูมันไกลอยู่อ่ะพี่
เอ้ย
แต่ถ้าลง อืม
สวยมากปะ โอเค พาไปแล้ว
ต่อไปเป็นพาร์สาม signature นะครับ ต้องตีให้ on บนกรีนกลางน้ำ ข้างหลังกรีนจะเป็นเหวนะครับ ถ้าตีทะลุไปก็ไม่ต้องหาลูกกันนะครับ ตัวใครตัวมัน
Signature สนามแม่เมาะนะครับ พาร์สามหลุมสิบ จะเห็นวิวเหมืองเต็มๆ
สวยพี่
ใช่ใช่
โอ้ย ไม่เอาไซเลอร์ตกน้ำไปก็ได้
Wow.
สวยค่ะ อีกลูกนะคะ
เบอร์ดี้พัต
เออพัดเบอร์ดี้มันต้องพัดแบบนั้น พัดแบบนั้นแหละ
นอกจากสนามกอล์ฟแล้ว ที่แม่เมาะก็จะมีที่ถ่ายรูปและที่จุดชมวิวสวยๆมากมายให้นักท่องเที่ยวได้ถ่ายรูปกันนะครับ
จุดตรงนี้ก็เป็นจุดชมวิวของ สวนเฉลิมพระเกียรตินะครับ จะเป็นมุมกว้างของแม่เมาะเลยนะฮะ
ตอนนี้เราก็มาอยู่ตรงริมระเบียงครับ ก็มาเทควิวสวยๆรอบๆจุดตรงนี้ได้เลย สวยมากๆ ต่อไปเราจะไปสถานที่ท่องเที่ยวใหม่ของลำปางล่าสุดนะครับ พระใหญ่ไดบุสึ
ถึงแล้วนะครับ
ถึงแล้วค่ะ
วัดพระใหญ่ไดบุสึณไทยแลนด์
แต่ของไทยเราจะร้อนนิดนึง
แต่ก็ถือว่าทำสวยเลยครับนี่ร้านกาแฟ แบบญี่ปุ่นเลยอยู่ตรงนี้นี่
บริเวณตรงนี้ทำเหมือนของทางญี่ปุ่นคือเขียนขอพรกับพระใหญ่ไดบุสึครับ
จังหวัดลำปางนะครับ สวยงามมากครับเหมือนมาอยู่ญี่ปุ่นเลย นี่ก็จะเป็น ส่วนที่เป็นวัดจะเป็นจุดชมวิวของวัดดอยพระยานนะครับ ที่ อยู่ฝั่งตรงข้ามกับที่ดูพระใหญ่นะครับ
จุดชมวิวตรงนี้ก็จะเป็นที่นิยมของนักท่องเที่ยวมากๆครับ
ถึงแล้วครับอาคารร้อยปี ที่กาดกองต้าลำปางนะครับ งดงามมากครับอนุรักษ์ไว้ได้อย่างสมบูรณ์เลย ชื่อว่า มองโง้ยซิน เหมือนเป็นภาษาจีนเลยนะฮะ เพราะแถวนี้จะเป็นย่านชุมชนคนจีนดั้งเดิมนะครับแถวนี้ ก็ตึกสวยตึกหนึ่งนะครับ ยื่นซีแกลเลอรี่ เป็นร้านน้ำชา ในกาดกองต้าก็จะมีเล่นดนตรีพื้นเมืองนะครับ เพื่อสร้างบรรยากาศในการเดินช้อปปิ้ง น้ำเงี้ยว ตามล่าทุกวันครับน้ำเงี้ยวถ้ามาเหนือ นั่งกินเข้าเข้ากับบรรยากาศ ดนตรีบรรเลงล้านนา